สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุชาดา มงคลชัยภักดิ์นะคะ เป็นแพทย์ผู้อำนวยการศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะ แล้วก็หมอเป็นผู้อำนวยการทั้งทางด้านฝ่ายการแพทย์นะคะ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายทางห้องแลบปฏิบัติการเลี้ยงตัวอ่อนสำหรับผู้มีบุตรยากด้วยนะคะ หมอดำรงทั้งสองตำแหน่งเนื่องจากว่าหมอจบแพทย์เฉพาะทางทางด้านมีบุตรยากโดยตรงนะคะ รวมทั้งจบทางด้านการเพาะเลี้ยงตัวอ่อนจากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ เพราะว่ามีบุตรยากเนี่ยสาเหตุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ เกิดจากทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายเนี่ยอย่างละครึ่งนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเข้าใจว่าสาเหตุของภาวะมีบุตรยากเนี่ยมักจะเกิดจากฝ่ายหญิงเป็นส่วนใหญ่ แต่ความจริงแล้วนะคะ ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเนี่ยเรารับผิดชอบกันคนละครึ่งนะคะ ซึ่งสาเหตุของทางด้านฝ่ายหญิงก็อย่างเช่นท่อนำไข่อุดตันนะคะ หรือว่าเรื่องของพังผืดในอุ้งเชิงกรานโรคเยื่อบุโพรงมดลูกขึ้นผิดที่นะคะ พวกนี้ก็เป็นสาเหตุที่พบบ่อย รวมทั้งเรื่องของภาวะไข่ไม่ค่อยตก ส่วนสาเหตุของทางฝ่ายชายนะคะ ก็คือเป็นปัญหาเรื่องของการสร้างอสุจิค่ะ เป็นการสร้างอสุจิที่อาจจะผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ หรือบางรายก็อาจจะมีปัญหาว่ากระบวนการการสร้างอสุจิเนี่ยเสียขณะที่เรากำลังเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ แล้วก็มามีปัญหาในภายหลังได้นะคะ สำหรับศูนย์ของเราเนี่ยเราให้บริการการรักษาแบบครบวงจร ก็คือเรื่องเริ่มต้นตั้งแต่การรักษาเรื่องของการให้คำแนะนำปรึกษาก่อนนะคะ ว่าสาเหตุของภาวะมีบุตรยากนั้นเกิดจากอะไรบ้าง รวมทั้งตรวจค้นหาสาเหตุค่ะว่าสาเหตุของภาวะมีบุตรยากอยู่ที่ส่วนไหน เราจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราทราบสาเหตุแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำการรักษาตามสาเหตุเหล่านั้น บางรายอาจจะจำเป็นที่จะต้องทำเด็กหลอดแก้วนะคะ ก็จะเริ่มขั้นตอนการทำเด็กหลอดแก้วกัน หลังจากนั้นนะคะ ก็ในกรณีที่มีความจำเป็นที่จะต้องตรวจโครโมโซมตัวอ่อน เราก็มีเทคโนโลยีเรื่องของการตรวจโครโมโซมตัวอ่อนแบบ 23 คู่ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดจะให้ผลการตรวจที่แม่นยำนะคะ ทำให้เราสามารถที่จะเลือกตัวอ่อนที่ปกติ และสามารถที่จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์จากการย้ายตัวอ่อนตัวที่ปกติได้ด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ศูนย์เราเนี่ยเป็นศูนย์พันธุกรรมตัวอ่อน ดังนั้นเราจึงมีเทคโนโลยีเรื่องของการตรวจยีน เพื่อวิเคราะห์สำหรับคู่สมรสที่มีปัญหาว่า มีโรคที่ถ่ายทอดทางยีนที่ผิดปกติ ยกตัวอย่างเช่นโรคเลือดทาลัสซีเมียนะคะ เป็นโรคโลหิตจางชนิดหนึ่งที่พบบ่อยในชาวเอเชีย แล้วก็พบบ่อยในบ้านเรามากที่สุดนะคะ คือเราสามารถที่จะเลือกตัวอ่อนที่ปกตินะคะ ย้ายกลับเข้าไปได้โดยที่ตัวอ่อนนั้นไม่เป็นโรค แต่ถ้าหากว่าคู่สมรสเหล่านี้นะคะ ตั้งครรภ์เองเนี่ยคู่สมรสเหล่านี้สามารถที่จะคลอดบุตรที่มีโรคภาวะทาลัสซีเมีย แล้วก็ภาวะโลหิตจางชนิดนี้เนี่ยมีได้หลายแบบค่ะ มีทั้งชนิดที่เป็นแล้วตายในท้องนะคะ หรือว่าสามารถคลอดออกมาได้ แต่ว่ามีอายุยืนเพียงแค่ 10 ปีนะคะ ก็จะเป็นภาระต่อคู่สมรสเป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยการตรวจพันธุกรรมตัวอ่อนในปัจจุบันเนี่ยถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของเรา ซึ่งสามารถที่จะช่วยคู่สมรสที่มีปัญหาเรื่องของการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแบบยีนเดี่ยว สามารถมีบุตรที่มีความปกติได้ สำหรับเรื่องของคำแนะนำสำหรับคู่สมรสที่มีปัญหามีบุตรยากนะคะสำหรับหมอเองเนี่ยอยากจะแนะนำว่าควรจะมาพบแพทย์แต่เนิ่นๆนะคะ ทั่วโลกเนี่ยอุบัติการอยู่ที่ประมาณ 15% แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าสภาวะสังคมหลายอย่างสภาวะแวดล้อมในโลกเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ ก็เลยทำให้อุบัติการของภาวะมีบุตรยากในปัจจุบันนี้สูงขึ้นเยอะค่ะ หมอคาดว่าโอกาสที่เราจะมีบุตรยากเนี่ยมากกว่า 20% แล้ว โดยเฉพาะผู้หญิงที่เราแต่งงานช้านะคะ ตั้งแต่อายุ 35 ปีเป็นต้นไปเนี่ย 6 เดือนก็ควรจะมาตรวจหาสาเหตุแล้วนะคะว่าทำไมถึงยังไม่ท้อง แต่ถ้าหากอายุต่ำกว่า 35 นะคะ เราก็ให้เวลา 1 ปีค่ะ ถ้าหากยังไม่ตั้งครรภ์ก็รีบมาตรวจซะ เมื่อไหร่ก็ตามที่แต่งงานเกิน 40 ปีนะคะ เราถือได้ว่ามีบุตรยากไปแล้วเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อ 40 ปีปุ๊บควรจะมาพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ หลังจากที่แต่งงานค่ะ